ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์นำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้พบกันวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ วันนี้พุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ติดตามกันในช่วงของรายการที่นี่มอวันนี้นะคะ นับเวลาถอยหลังนะคะ ใกล้ถึงวันเด็กแห่งชาติกันแล้วนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จะมอบความสุขของขวัญต่างๆให้กับน้องๆนะคะ เด็กๆเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ รวมทั้งที่มอปัตตานีของเราด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะแนะนำอีกจุดหนึ่งสำหรับพื้นที่ของการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็ใครที่มีของขวัญอยู่นะคะ ที่อยากจะร่วมสนับสนุนเป็นของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ ก็สามารถร่วมติดตามกับรายการของเราได้ค่ะ ต้อนรับผู้ร่วมรายการของเรานะคะ น้องนาราดูล เชษฐวรรณสิทธิ์นะคะอ่า
ครับผม
นะคะ จาก จากนักวิชาการอุดมศึกษาชำนาญการนะคะ จากสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ ค่ะต้อนรับสู่รายการที่นี่มอด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็มาพูดคุยกันเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติที่จะจัดขึ้นค่ะ ซึ่งที่น่าสนใจนะคะของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานีก็เชิญชวนนะคะ ขอรับบริจาคของขวัญปีใหม่นะ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะได้รับของขวัญปีใหม่กันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้อาจจะมีของขวัญปีใหม่อยู่หลายชิ้นนะคะ รวมทั้งปีก่อนๆก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้ามีอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าเออนะ เราอาจจะอยากจะแบ่งปันนะคะ ส่งต่อความสุขให้กับเด็กๆ หรือว่าเป็นโอกาสให้กับคนที่เขายังไม่มีโอกาสได้รับของขวัญเลยแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาเชิญชวนกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเล่าให้ฟังก่อนถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็ที่มานะคะ ในกิจกรรมที่ สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ ปัตตานีนะคะ เชิญชวนค่ะ เปลี่ยนของขวัญนะคะ เอ่อ นำของขวัญปีใหม่ที่ท่านไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ เปลี่ยนมาเป็นของรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้มีจุดเริ่มต้นที่มาอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมนราดูลเชษฐวรรณสิทธิ์นะครับจากสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการนะครับขออนุญาตเท้าความไปว่า
อืม
สำนักส่งเสริมเนี่ยนะครับเรามีภารกิจก็คือการให้บริการวิชาการนะครับ
ค่ะ
เป็นภารกิจหลักของสำนักเลยนะครับซึ่งการให้บริการวิชาการเนี่ยเราก็มีพื้นที่อยู่ในหลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับซึ่งที่เราจะจัดวันเด็กในครั้งนี้ครับเราก็มีพื้นที่ที่สถานีบริการวิชาการชุมชนเทพานะครับซึ่งเป็นหน่วยบริการวิชาการของเราที่อยู่ในพื้นที่อยู่บริเวณนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีเนี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็มีภารกิจในการดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับให้เด็กและเยาวชนนะครับซึ่งเป็นภารกิจหลักของที่นั่นนะครับซึ่งในวันเด็กนะครับก็จะตรงกับภารกิจที่ที่สำนักส่งเสริมนะครับมีมีการดำเนินการอยู่ในพื้นที่นั่นก็คือในบริเวณเทพานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับในวันวันเด็กของเทพาเนี่ยครับเราเราดำเนินการจัดมาทุกๆปีนะครับ
อืม
ซึ่งในปีก่อนๆเนี่ยครับบางท่านเนี่ยเคยไปร่วมนะครับร่วมกิจกรรมกับเราอยู่นะครับว่าสำนักส่งเสริมเนี่ยเราได้ได้จัดกิจกรรมในบริเวณที่สถานีบริการวิชาการชุมชนเทพาเนี่ยบริเวณริมทะเลนะครับพี่ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ อาติดริมทะเลค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับเราเราเราจัดเองนะครับแต่ว่า
อืม
ในในช่วงหลังเนี่ยครับเรา ได้ร่วมจัดกับอบต.สกอมนะครับ
ค่ะ
อบต.สกอมอำเภอเทพานะครับเราก็ย้ายบริเวณจัดจุดจัดนะครับมาเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ
อืม อา
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดสังเกตง่ายๆนะครับถ้าใครใครรู้จักตลาดแตงโมนะครับหรือตลาดใช่ใช่ผ่านเส้นทางครับ
ค่ะ ท่านที่ผ่านเส้นทางนะคะจากอ่าปัตตานีไปหาดใหญ่ไปสงขลาผ่านจุดที่มีเป็นซุ้มนะคะ ร้านขายแตงโมนะคะ
ใช่ใช่
จุดนั้นแน่นอนค่ะ
จุดนี้ได้ได้เลยครับแล้วก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็
อาเลี้ยวซ้ายค่ะ
สามารถเจอกับงานที่บริเวณที่จัดงานได้เลยนะครับ
ค่ะก็จะเป็นสนามกีฬา
ครับ เป็นสนามกีฬาของอบต.
ของอบต.สะกอมนะคะ
สกอม ใช่ใช่ครับ
ซึ่งก็แสดงว่าพื้นที่น่าจะกว้างขวางรองรับ
ก็ก็เป็นพื้นที่ที่ที่
ได้เอ่อ จำนวนมากนะคะ
ใช
เด็กๆอืม
่ใช่ครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับเราเราได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแบบแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม อืม
กิจกรรมภายในงานเนี่ยเราก็จะมีบูธมีเกมนะครับมีการ
ค่ะอา
แข่งขันตอบปัญหาระบายสีวาดภาพ
อืม อืม
เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆของส่วนงานราชการอื่นๆในพื้นที่นะครับที่
อา มีส่วนราชการอื่นร่วมด้วยนะคะเราก็ไปร่วมจัดกับเขาด้วยนะคะค่ะ
ที่ร่วมด้วย ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ทีเนี้ยในวันนี้ครับที่จะมาขอร่วมบริจาคของขวัญให้แก่เด็กๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราในฐานะที่เป็น
ค่ะ
ผู้ใหญ่เป็นผู้ร่วมจัดนะครับเราก็มองเห็นว่าเด็กๆเนี่ยที่มาในงานเนี่ยเขามีความ
อืม ค่ะ
ความฝันความต้องการและก็
อืม
ก็คืออยากได้ของรางวัล อยากได้ของ
ใช่
ของขวัญกลับบ้านนะครับ แล้ว
ค่ะ
ถึงจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรเนี่ย
อืมอย่างน้อยก็ต้องติดมืออะนะคะสักชิ้น
เขาได้รับเนี่ย ใช่อย่างน้อยก็ต้องติดมือใช่
สองชิ้น <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ แล้ว แล้วก็สำนักส่งเสริมเราเองเนี่ยก็ตระหนักถึงความสำคัญในจุดนี้นะครับว่า
ค่ะ
การ การให้เนี่ยเรา เราอยากจะให้ได้รับกันทุกคน และก็ไม่อยากให้เด็กๆกลับไปมือเปล่านะครับ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีของขวัญที่เราเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าใน ในจำนวน ในจำนวนที่เราเตรียมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับเด็กๆที่ไปร่วมงานเนี่ย
ค่ะ
คือ คือทุกๆปีเนี่ยเด็กๆที่เรา เอ่อ เรคคอร์ดเอาไว้อะครับว่าการเข้าร่วมของ
อืม อืม
ของเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ย
ค่ะอยู่ที่ประมาณกี่คนคะ?
ครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยคน
โอ้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย
ครับ
คนนะคะ
ก็จะเป็นเด็กครับ เด็กในพื้นที่อำเภอเทพาเองนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียง
ค่ะ อืม
ใกล้เคียงเทพาก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดปัตตานีที่ติดเทพานะครับ
อา ค่ะ
อำเภอจะนะที่เข้ามา walk in เข้ามาเที่ยวมาร่วมกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น อ่า อ่า โรงเรียนนะครับที่นำเด็กๆมาแข่งขัน
อืม ค่ะ
ครับ แล้วก็มาจัดกิจกรรมการประกวด เอ่อ อะไรประ ประมาณนี้ครับบนเวทีเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ก็แสดงว่าก็จะเป็นเด็กระดับประถมศึกษาใช่ไหมคะ?
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นระดับประถมศึกษาครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอนุบาล อนุบาลเนี่ย
อนุบาลด้วยอืม
อนุบาลด้วยครับ อนุบาลเนี่ยจะมากับโรงเรียนเสียส่วนใหญ่แล้วก็กับพ่อกับแม่ที่
อาคุณครูนำมาค่ะ
ที่พา อ่า พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่าเด็กหลากหลาย แล้วก็ช่วงวัยนะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงในระดับ
ครับ
อ่า ประถมศึกษานะคะ มีทั้งที่ เอ่อ โรงเรียนคุณครูนำเด็ก ๆ มานะคะแล้วก็เอ่อ
ครับผมครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ปกครองนำมานะคะ แล้วก็อีกส่วนเด็กก็อาจจะมากันเองนะคะ
ครับ
ถ้าเด็กโตหน่อยนี่เขาอยู่ในบริเวณพื้นที่
ใช่ใช่ครับ
คือเด็กก็จะทราบ คือจัดจุดนี้เป็นปีที่เท่าไรแล้วคะ?
อ่า ปี เป็นปีที่ สาม แล้วครับ
ปีที่สาม จัดที่เดิมเป็นปีที่
ใช่ ใช่ๆปีนี้เป็นปีที่สาม
สาม แสดงว่าเด็กน่าจะคุ้นเคยแล้ว
ใช่ครับ
รู้แล้วว่าอาจจะต้องเตรียมแล้วนะคะ อาจจะมี เอ่อ กระเป๋าผ้า มีเป้อะไรติดมาเผื่อว่าจะได้ของขวัญ
ใช่ใช่ครับ
ได้ขนมอะไรก็ใส่เป้นะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเด็ก ๆ มาแบบนี้แล้วเรามีการบริหารจัดการเป็นอย่างไรบ้างคะ ในแต่ละปีที่ผ่านมา?
อ่า ในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ใน ใน ในปี ปีที่ ปี ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราก็ได้เตรียม ก็คือ ก็คือเตรียมอาหารนะครับให้สำหรับ
อา มีอาหารสำหรับเด็กด้วย
สำหรับเด็ก ๆ และก็ผู้ปกครองที่มาร่วม
ค่ะ ค่ะ อื
อ่ากิจกรรมกับเรานะครับ
ม
แล้วก็
อืม
เป็นอาหารเป็นของขวัญ ปีที่แล้วเราก็มีการรับบริจาคแบบนี้เหมือนกันครับพี่ปุ้ยครับ
อืม อารับบริจาคด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็เราได้ส่งมอบให้กับเด็กๆครบ
อืม
อ่า ตามจำนวนที่
อืม
ที่เรารับทั้งหมดเลยครับ แล้วก็
อืมค่ะ
มีบางส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ส่งมอบให้กับทางโรงเรียน
ค่ะ
ครับ
โอ
เช่น อุปกรณ์กี้ฬาเนี่ยครับ อุปกรณ์กีฬาเนี่ยเราจะจัดเป็นเซตเอาไว้ว่าเราจะส่งมอบให้กับโรงเรียนเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
เอ่อ ไปอยู่กับโรงเรียนเนี่ยเขาจะได้ใช้ประโยชน์ได้
อา ใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายๆคน
ร่วมกันได้หลายๆคน
เป็นเป็นกองกลาง เป็นส่วนกลางไป
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ ดังนั้นท่านที่ติดตาม อ่า รายการของเราอยู่ ไม่ว่าท่านจะเป็น อ่า ร้านค้าบริษัทห้างร้านนะคะผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
บุคลากร
ครับ
คณาจารย์ หรือพี่ๆน้องๆนักศึกษานี่นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะคะ ในกิจกรรมนี้ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนที่เราจะได้ส่งต่อความสุขให้กับน้องๆเด็กๆนะคะ
ครับผม
ในพื้นที่ เอ่อ ซึ่งถือว่า เอ่อ เป็นพื้นที่ที่รับ เอ่อ
ครับ
เด็กๆมาร่วมกิจกรรมจำนวนมากเลยทีเดียว ดังนั้นถ้ามีของขวัญของรางวัล หรือถ้าในบริษัทส่วน เอ่อ ราชการ เอ่อ ห้างร้านต่างๆนะคะ ที่อาจจะสนับสนุนมาเป็นเซตเป็นล็อตใหญ่ๆ อันนี้
ครับ
ก็จะได้ไปบริหารจัดการให้กับน้องๆ คือเชื่อว่านอกจากในพื้นที่ปัตตานีของเราก็จะมีอยู่ทุกจุดแล้วแหละนะคะที่เป็นส่วนกลาง
ครับผมครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าท่านจะมีในส่วนที่ร่วมสนับสนุนเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะคะ ตอนนี้มีหน่วยงานไหนหรือว่าส่วนใดได้ติดต่อ
อ่า มี
แจ้งความประสงค์มาบ้างแล้วคะอืม
มีมีครับตอนตอนนี้ก็จะมีเป็นราย เป็น เป็นบุคคลนะครับที่
เป็นเป็นเป็นบุคคล อ่ารายบุคคลอ่า
ใช่เป็นรายบุคคลที่ติดต่อเข้ามา แล้วก็
ค่ะ
กอง กองทุนสื่อสร้างสรรค์
อ่า
ที่ที่จากกรุงเทพมหานครนะครับ
ใช
ที่เราได้
่
ได้ อ่า
มีคอนเน็กชันนะอืม
ใช่จากคอนเน็กชันจาก อ่า ท่านรองผู้อำนวยการของเรานะครับ แล้วก็
อืม ค่ะอาจารย์บริการค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ อ่า ท่าน ทางกองทุนสื่อเนี่ยก็โทรประสานมาว่าจะส่ง
อืม
ของขวัญมาให้กับเรา
อืม
น่าจะถึงประมาณช่วงวันศุกร์นะครับ
อ่า ทันนะคะ น่าทันแน่นอน <laughs> ต้อง
น่าจะทันครับ ผม <chuckles> ต้องทันครับ <chuckles> แต่แต่แต่หาก
ต้อง ต้องทันนะคะกองทุนสื่อ <laughs> เดี๋ยวเด็กรอ
หากสมมุติว่าของที่เรารับมาเนี่ยแจกจ่ายไม่ทันในวันนั้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เราก็จะทำเหมือนเดิมครับพี่ปุ้ย
อ๋อ
ก็คือจัดเป็นเซตแล้วก็ส่งให้โรงเรียนครับ
ค่ะเราส่งให้โรงเรียนได้ อันนี้ก็เป็นอีก อีกแผนนะคะเอ่อ
ครับผม
ไม่ว่าท่านจะสะดวกแบบไหนส่งทันไม่ทันยังไง
แบบไหนส่งมาได้เลยครับ <chuckles>
แต่ว่าเราก็จะมีขั้นตอนในการส่งมอบให้
ครับ
เป็นไปตามวัตถุประสงค์แน่นอนนะคะโดยเฉพาะถ้าทันในช่วงงานวันเด็กเด็กก็จะมีความสุขมาก
ครับผม ใช่ใช่
แต่ว่าถ้า ถ้าไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะส่งต่อไปยังโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนก็จะได้ช่วยกระจายต่อไป
ครับ
ได้ ก็คือเซิร์ฟ service ทั้งในส่วนของ เอ่อ เด็กๆในพื้นที่ โรงเรียนในพื้นที่ที่เราบริการทางวิชาการอยู่แล้วด้วย
ครับ ครับผมครับ
นะคะ ค่ะ
ครับ
อ่า
ซึ่ง ซึ่งจุดที่เรารับอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ก็ถ้าเป็นบริเวณ
อืม
เอ่อ รับของรางวัล ของขวัญเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอาคาร สาม นะครับ
อาคาร สามที่สำนักส่งเสริมเลยนะคะ
อาคารสาม สำนักส่งเสริม ใช่ จุด จุดสังเกตก็จะเป็น อ่า ใกล้อาคาร
อืม
สำนักงานอธิการบดีอะนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โดยเฉพาะบุคลากรคณาจารย์
ครับ
มอ เราอาจจะเริ่มต้นจากข้างในก่อนนะคะในรายการของเราโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านมี เอ่อ ของขวัญปีใหม่นะคะ อ่า จับฉลากของขวัญแลกของขวัญแล้วนะคะ รู้สึกว่าปีนี้ก็ได้หม้อหุงข้าวอีกนะคะ หรือว่าพัดลมได้แล้วก็ได้อีก
<chuckles>
ก็อยากจะแบ่ง
ครับ
แบ่งปัน
ครับแบ่งปันกันได้ครับ
ส่งต่อ ให้เด็กได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เอ่อ จะได้รู้สึกว่าเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าความสุขจากการที่เราได้รับก็เป็นความสุขแหละอ่านะคะ
ใช่ ใช่ครับผมผมก็มองว่า อ่า ของที่เป็นของธรรมดาของเราเนี่ย อาจจะเป็นของรางวัลที่มีค่า
อืม
และก็
ค่ะ
เอ่อ สามารถสร้างความประทับใจให้กับเด็ก
ได้
ๆ ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ลองดูว่าความสุขจากการแบ่งปันและส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่น ลองดูว่าจะมีความสุขมากกว่าแค่ไหน หรือมีความสุขที่เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ท่านอาจจะได้มีสัมผัสความสุขที่ ที่มีหลาย ๆ บรรยากาศเนาะ เพราะว่าปีใหม่เขาอยากจะให้เราได้เริ่มต้นทำอะไรดี
ใช่ครับ
ๆ ที่เป็นความสุข อ่า การแบ่งปัน การช่วยเหลือ การดูแลกันนะคะ เชื่อว่า อ่า จริง ๆ เอ่อ สิ่งของต่าง ๆ มันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าแน่นอนว่าความรู้สึกทางจิตใจทั้งผู้ให้
ครับ ใช่ใช่ครับ
และผู้รับนั้นเป็นความสุขที่จะประทับใจมิรู้ลืมเลย
ใช่ใช่ครับครับผม
นะคะอันนี้ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ แล้วก็เชิญชวนนะคะ ทั้ง
ครับ
บุคลากร คณาจารย์นะคะ เอ่อ หรือนักศึกษาด้วยนะคะ ใน มอ ของเราก็นักศึกษาก็จะมีกิจกรรมงานวันเด็กใน มอ อยู่แล้วด้วย
ครับผมครับ
นะคะ หรือว่าท่านนักศึกษาอยากจะมีส่วนร่วมนะคะ องค์การบริหาร องค์การนักศึกษา อ่า สโมสรนักศึกษา องค์กร อ่า นักศึกษาต่างๆนะคะ ก็อาจจะมี เอ่อ มาร่วม เอ่อ ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของบุคลากรคณาจารย์นะคะ
ได้ครับได้เลยครับยินดีเลยครับ
อ่า ทีนี้ถ้าเป็นภายนอกนะคะซึ่งทราบว่าเรามีบริการไปรับของขวัญด้วยอาอันนี้อย่างไรบ้างคะฝากแนะนำเชิญชวน
ครับผม ไปรับด้วยใช่ ใช่ครับ อ่า ก็ ก็ถ้าเกิด เอ่อ ท่าน ท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะร่วม
อืม บางทีร้านค้า อะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวกมาเอาของมาให้เออ
ครับ ก็สามารถสามารถติดต่อมาผ่านเพจ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่เราให้เอาไว้ตามเพจนะครับ
อา นะคะ ตามเพจได้เลยนะคะช่องทางนี้
โทรมาได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
อ่า แจ้งจุดที่จะให้เราไปรับนะครับ เราก็สามารถที่จะ
อืม
อ่า ไปรับของณ
ค่ะ
บริเวณที่ท่าน
อา นะคะ
แจ้งได้เลยครับ
อ่า บริษัทห้างร้านต่างๆ
บริษัทห้างร้าน หรือรายบุคคล
อ่าส่วนราชการหรือรายบุคคลนะคะ
ส่วนราชการได้หมดเลยครับ
แจ้งพิกัดมาได้เลย
ครับผม
มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะมีทางเพจต่างๆ
ครับผม
ข้อมูลอันนี้ติดต่อได้เลย แล้วก็ถ้าท่านจะ อ่า ยินดีที่จะร่วมส่งต่อความสุขโดยการแบ่งปันของขวัญมาให้เนี่ย เอ่อ ต้องจำกัดช่วงวันเวลาไหมคะ ภายใน
อ่า ก็ ก็ขอให้เป็น ถ้าเกิดอยากจะให้ ให้ตรงตาม
อืม
ตาม อ่า ที่กิจกรรมที่เราจะจัดจริง
กิจกรรมที่เราจะจัดในวันเสาร์จริง
ๆ นะครับก็ขอเป็นวันศุกร์ก่อนเที่ยงนะครับวันศุกร์นี้
ๆอา อาวันศุกร์ค่ะสิบ
ครับผม
อ่า มกราคมขอก่อนเที่ยง
สิบมกรา
เพราะว่าจะได้ไปจัดบริหารจัดการ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะคะจะได้ อ่า รู้จำนวนยอดของ ของรางวัลที่เรามี ของขวัญที่เราได้รับมานะคะ จะได้
ครับผม
บริหารจัดการต่อไปด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็เชิญชวนนะคะ สำหรับร่วมส่งต่อความสุขนะคะ ร่วมบริจาคของขวัญปีใหม่นะคะ
ครับผม
เปลี่ยนเป็นของรางวัลให้กับน้องๆ เด็กๆนะคะ น้องๆหนูๆ หรือ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ บริษัทห้างร้านต่างๆ ส่วนราชการต่างๆ ที่ติดตามรายการอยู่แล้วสนใจอยากจะมีส่วนร่วม อ่า สนับสนุนเป็นของขวัญของรางวัลมาให้นะคะ ผ่านทางสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ ปัตตานีเราก็ยินดี ซึ่งพื้นที่จัดกิจกรรมของเราเป็นภายนอก มอ นะคะก็คือที่สนามกีฬา
ครับ
อบต.
อบต
สกอมนะคะซึ่งเป็นจุดพื้นที่บริการทางวิชาการนะคะ
ครับ
ของสำนักส่งเสริมบริการวิชาการที่สถานีบริการวิชาการ
ครับ วิชาการชุมชนเทพาครับ
อ่าบริการวิชาการชุมชนเทพานะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ กิจกรรมดีๆที่เราต้อนรับวันเด็กแห่งชาติที่จะมาถึงด้วยนะคะ นอกเหนือจากกิจกรรมงานวันเด็กแล้วมีข่าวสารอื่นๆของสำนักส่งเสริมฝากแจ้ง
อ๋อครับผม
เอ่อ แนะนำเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ เชิญค่ะ
ครับ ตอนนี้ อ่า ของสำนักส่งเสริมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมฝึกอบรมนะครับ
อืม
โครงการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นหลักสูตร อ่า ที่จะจัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ตอนตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานที่จะไป
อืม ค่ะ
ไปจัดอบรมนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็ยังสมัครเข้าร่วมได้อยู่
อา
สาม หลักสูตรด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น
หลักสูตรอะไรนะคะ
หลักสูตรการใช้งาน ChatGPT ครับ
อา ChatGPT
จริยธรรมและ
เอไอนะคะ
ครับจริยธรรมวิจัยนะครับ
อืม
และก็หลักสูตรภาวะผู้นำครับ
อืม
สำหรับผู้นำ
อืม
เอ่อ อบต. หรือ อบจ. หรือส่วนงานราชการอื่นๆเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งคือการจัดการสำนักงานดิจิทัลนะครับซึ่งทั้งสาม
ค่ะ อืม
หลักสูตรเนี่ยก็จะมีประชาสัมพันธ์อยู่ในเพจของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการครับ
อา
สามารถติดตามรับชมครับและก็ติดตามได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับหลักสูตรเรื่องของการอบรมนะคะตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่
ครับครับผม
มีค่าลงทะเบียนไหมคะมีด้วย
ใช่ ใช่ครับ มีค่าลงทะเบียนครับ มีค่าลงทะเบียน มีรายละเอียดอยู่ตาม
อาไปดูเพิ่มเติมได้
ตามเพจเลยครับ
ค่ะ หมดเขตรับสมัครเมื่อไหร่คะ
อ่า จริงๆ หมดเขตรับสมัครเนี่ยก็คือวันที่ หก แต่เราขยายจนถึงวันศุกร์นี้ครับ
อ๋อ ค่ะยังเปิดอยู่นะคะจนถึงวันศุกร์
ยังเปิดอยู่ครับ
ดังนั้นเอ่อ
ใช่
ท่านที่สนใจนะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ถ้าสนใจก็สมัครได้
ครับ
มีค่าลงทะเบียนด้วยนะคะเอ่อ
ครับผม
ชอบหลักสูตรไหนอย่างไรนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ได้รับประโยชน์นะคะ ที่จะช่วยให้เราทั้งพัฒนาภาวะผู้นำหรือพัฒนางาน โดยเฉพาะตรงนี้เรื่องของโปรแกรม เอ ไอ นะคะก็เข้ามาช่วย
เอไอใช่ ใช่ครับ
เอ่อเป็นผู้ช่วยในเรื่องของการทำงาน แต่ว่า อ่า ถ้าเป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานวิชาการ งานวิจัย อาจจะต้องดูเรื่องจริยธรรม
ใช่ ต้องดูเรื่องของการจริยธรรมวิจัยนะครับ
อ่า ควบคู่กันไปในการใช้งานหรือการใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ครับ
อ่า นะคะ ในช่วงท้ายของรายการนะคะ ก็อยากจะให้ทางน้องไก่นะคะได้ฝากเพิ่มเติมนะคะ
ครับผม
ในส่วนของกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมบริการวิชาการนะคะ ที่โดยเฉพาะบทบาทของสถานีบริการวิชาการชุมชนเทพาสถานีบริการวิชาการชุมชนเทพา
ครับ เทพาครับ วิชาการชุมชนเท
นอกจากที่เทพาแล้วเราก็ยังมีที่
เราจะมีสถานีบริการวิชาการชุมชนจะนะครับ
ที่จะนะ
และก็สถานีบริการวิชาการชุมชนปัตตานีครับ
อ่า ที่จะนะด้วย อืม
ก็จะมี สาม จุด
ค่ะ
ครับ ยุทธศาสตร์สำคัญของสำนักส่งเสริมครับ <chuckles> ที่เป็น
อา ค่ะ
หน่วยบริการวิชาการในพื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะพอบอกว่าวิชาการนี่คือบริการอะไรบ้าง อาจจะขยายความอีกสักนิดหนึ่ง
อ่าการบริการวิชาการของเราเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ
อืม
ก็เป็นในเรื่องของการอบรมให้ความรู้
อืม ค่ะ
การเพิ่มทักษะเสริมอาชีพ
อาด้านอาชีพ
ครับแล้วก็ด้านอาชีพครับ แล้วก็ใน ส สาม สถานีเนี่ยก็มีภารกิจที่ ที่แตกต่างกันนะครับ
อืม
ใน ในสถานีบริการวิชาการชุมชนจะนะเนี่ยครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ด้านโภชนาการนะครับ
อา
ด้านอาหารก็จะ
ค่ะ
บางท่านก็อาจจะเคยไปอบรมทำขนม
ใช่ๆค่ะ
ทำอาหารนะครับ ก็ เอ่อ ในพื้นที่ที่จะนะเนี่ยก็จะ จะเป็นด้านโภชนาการเลยครับ
มีปลูกข้าวด้วยนะ
มีปลูกข้าว ข้าวลูกปลาใช่ครับที่
ข้าวลูกปลา อา ค่ะ
ที่เป็นข้าวพื้นถิ่น
อืม
ของอำเภอจะนะนะครับ
อืม
แล้วก็ในที่ที่แจ้งไปแล้วก็คือที่เทพานะครับ
ที่ที่เทพา
ก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อืม
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ ที่ เอ่อ เอ่อติดทะเล
ติดกับ ติดทะเลชายฝั่งค่ะ
ติดทะเลครับชายฝั่งเลยครับ แล้วก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของ อ่า ส่งเสริมเด็กและเยาวชนในพื้นที่นะคืรับ
อ ม ค่ะ
ส่วนในปัตตานีเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรนะครับ
อาใช
ส่มุนไพรเรื่องของการหัตถการการนวดอันนี้ครับ
ค่ะอืม
ก็จะมี มี
มีบริการอยู่ใช่ไหมคะ?
มีบริการอยู่ด้วยครับ
อาการนวดแผนไทยค่ะ
ครับ นวดแผนไทยครับผม
ค่ะ อา นะคะ ดังนั้นทั้ง สาม สถานีบริการ เอ่อ วิชาการนะคะ สู่ชุมชนนะคะ ของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ ปัตตานีของเราไม่เฉพาะ เอ่อ อยู่ใน มอ อย่างเดียว
ครับ
เรายังมีสถานีบริการชุมชนที่ไปตั้งอยู่นะคะ ในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของการพัฒนา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็การที่เราได้ เอ่อ เซอร์วิสหรือการบริการนะคะ โดยเฉพาะรูปแบบ เอ่อ การให้ความรู้นะคะ หรือการอบรม การถ่ายทอด เอ่อ องค์ความรู้ต่างๆนะคะ ไปสู่พื้นที่ชุมชนที่สอดคล้องตาม อ่า บริบทพื้นที่เป้าหมายด้วยนะ โดยเฉพาะ เอ่อ งานวันเด็กที่จะถึงวันเสาร์นี้ก็จะเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกับเรื่องเด็กเยาวชน
ครับ เรื่องเด็กเยาวชนครับ
อ่า ดังนั้นก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ก็เป็นงานวันเด็กแห่งชาติที่อยากจะเชิญชวน อ่า ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่พื้นที่ไหน ใกล้ไกลสะดวกที่ไหนนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เอ่อ นำน้องๆนะคะ ลูกๆหลานๆมาร่วมกิจกรรมได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เด็กจะมีความสุขมาก
ใช่ ใช่ครับ
และเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่บอกว่าบางครั้งเนี่ย โอ้ ต้อง ต้องลางานเลยนะ ต้องแบบว่าถ้าเป็นคนที่ค้าขายก็ต้องหยุดค้าขายก่อนวันนั้น
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าบางคน เอ่อ ต้องพาลูกมานะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นโอกาสสำคัญเลยของเด็กนะคะ แล้วไม่ใช่ว่ามาแค่ได้ของรางวัล แต่มันจะเป็นช่วงของการพัฒนา เอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาการของเด็ก
ใช่ใช่ครับ พัฒนาการของเด็กครับ
อ่า นะคะ บางทีเราอยู่กับเพื่อนในโรงเรียน อยู่ใน กับเพื่อนในห้องมันก็เห็นกันอยู่เท่านี้นะคะ แต่ลองดูว่าเวลาลูกของเรามาอยู่กับ เอ่อ เด็ก ๆ ในรุ่นที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นรุ่นพี่ เป็นรุ่น เป็นรุ่นน้องกว่า หรือรุ่นเพื่อนเนี่ย
ใช่
เด็กเขาก็จะเหมือนต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว ใช่ครับแล้วก็
ในการอยู่ด้วยกันน่ะ เออทำกิจกรรม
มันมันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้เป็นเวทีที่เปิด
ใช่ กล้าแสดงออกนะคะบางทีร้องเพลงกับที่บ้านเนี่ย
ความกล้าแสดงออกของเขาใช่ครับ
ก็อาจจะกล้า ๆอาย
แก <chuckles> อาย
ๆแต่พอมาอยู่ท่ามกลางเด็กนะคะ คุณแม่ก็ลุ้นเหลือเกินให้ลูกได้ร้องเพลง
ๆครับ <chuckles>
<chuckles> ได้ ได้ของรางวัล อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคือคือเนี่ยมันเป็นบททดสอบด้วยนะ
ครับผม ได้ ใช่ครับ
ความกล้าหาญนะคะ บอกว่าอาสาสมัคร อ้าว คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าอย่างไร
ครับผม
อ่า บ เอ่อ อยากจะร้องเพลงแสดงความสามารถอะไรบ้าง อ่า เด็กต้องเตรียมเพลงไว้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเพลง
ครับ
เพลงประจำตัว
<chuckles> ใช่
<chuckles> ไปเวทีไหนร้องเพลงนี้เลย แล้วก็ของขวัญมาเลยแน่นอน
ใช่ครับ
นะคะ
คือเรา เราจะจะ
<chuckles>
ก็คือแต่ละโรงเรียนเนี่ย
เออ
ก็จะฝึกซ้อมกันอย่างหนักครับ
อา โดยเฉพาะถ้าไปโรงเรียนชุดการแสดงแดนเซอร์มาเต็ม
ครับ ชุดการแสดง
จัดเต็มสวยงามแน่นอน
<chuckles> ครับผม
อ่า นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายกันสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ
ครับ
ก็เชิญชวนสำหรับ เอ่อ ท่านที่สนใจนะคะ ร่วมบริจาคของขวัญของรางวัลนะคะ ให้กับเด็กๆได้เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ซึ่งจัดโดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ.ปัตตานีค่ะ ยินดีไปรับของขวัญที่ เอ่อ ร้านค้าบริษัทห้างร้านหน่วยงานราชการส่วนต่างๆ หรือว่าจะเป็นแบบบุคคล
ครับผม
นะคะ ทั้งภายในเขตเทศบาลเมือง แล้วก็ เอ่อ ในมอ.ของเราก็เรียนเชิญสามารถนำ เอ่อ ของขวัญที่ท่านอยากจะร่วมแบ่งปันมา เอ่อ ส่งต่อให้ได้นะคะ มอบให้ได้ที่สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ.ปัตตานีค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องไก่ด้วยนะคะที่มา
ครับผม ครับ
เอ่อ ร่วมรายการกับเรานะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ติดตามภารกิจของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ มอ.ปัตตานีของเราด้วย แล้วก็สถานีบริการชุมชนทั้งสามแห่งด้วยนะคะ น้องนาราดูล เชษฐวรรณสิทธิ์นะคะนักวิชาการอุดมศึกษาชำนาญการจากสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ
ครับ
มอ.ปัตตานีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับรายการที่นี่มอ.ของเราได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พร้อมด้วยกิจกรรมข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจรวมทั้งงาน เอ่อ วันเด็กแห่งชาติที่มอ.ปัตตานีก็จะจัดที่ลานลาแมนสมิแลนะคะ ก็เชิญชวนสำหรับผู้ปกครองที่สนใจนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ ไว้เราจะได้ติดตาม เอ่อ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมข่าวสารที่น่าสนใจต่อไปนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อม